ฮะเคาะแพ้แต่ละทีที่ใบเฟิร์นได้ไม่เคยได้ทีดีๆเลย ไม่ไปอะค่ะก่อกล้วยถึงนี่มาเคาะแพ้แล้ว
น้องอย่าเลือกมาตาขอแผลนี่ร้อยไปต่อเดียวกลางมันเชี่ยงแผลเลยแปะไป
ทุกคนล้วนเคยมีประวัติที่ไม่ดี และเราไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอดีตได้ และใบเฟิร์นก็เป็นหนึ่งในนั้น
เอาครับ เออมีเรื่องนี้ต้าไม่สู้ได้กับใบเฟิร์นแล้วไหม
ได้แหละ
เป็นเพื่อมั่ง
ร่วมได้ไหม
จริงเหรอ
พี่ได้ไหม
ได้เร็ว
หรือว่า
เมื่อเราเคยวีปาองค์เลย
จริงเหรอ
มันใกล้เพียงเกวนกวางเลย มาเรามาจะรับกันคนทีว่ามาเคยเอาก็
เต็มก่อน
หวาเลย
มา
เบาๆนะครับนะ โอ้ยแปะ เบาๆโอ้ยควินครับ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 ควินมันจริงเลยครับครับครับ
ซึ่งการกระทำของฉันจึงทำให้ฉันได้ฉายานี้ว่าใบเฟิร์นร้อยผัว นี่จะพาเราไปอยู่บ้านจริงเหรอ
อ้าวเราเล่นกันเลยไม่ใช่เหรออีกลัวอะไรอีนี่
กลัว
อ่าแล้วเขาบอกเลยเขาอยู่บ้านคนเดียวพี่บ่าวเขาอยู่บ้านอีหลังนั่นเนาะ
ไม่ใช่เรื่องนั้น แต่การที่ว่าเราขนเสื้อผ้าไปอยู่บ้านผู้ชายนั้น พอวันหนึงเธอไม่เห็นขาเรา เธอไม่หยิกเรามันมุ่งมันมากเหรอ
ใช่ก็ไม่ทำให้ตัวเองน่ารักอันนี้ ก็กันยาเลย
สัญญาแล้วนะ
ไปขึ้นรถ อะไร เอาไอ้พี่มายื่นฟ้าบ้านอยู่เลยนี่กลัวใครลักกล้อง
ไม่
นี่กี่บาทใช่นะ
พี่สวัสดีค่ะ
เชื่อมาเล่นกับผีเดียว
กินข้าวบ้านฟังอ่ะเดี๋ยวก็ไปธุระเดี๋ยว ไม่พี่มีอะไรเร่ง
เชื่อมึงเอาอีใบเฟิร์นร้อยพัวมาเป็นเมียจริง
พี่พี่มันอดีตว่านี่มันกันใจดีเลยอ่ะเบอ
เพื่อนพี่ก็เคยได้
เลยมันก็อดีตไม่ล่ะ
มึงไม่จกปกมั่งอ่ะ เออ แล้วแต่มึงแต่มึงอย่าไปป่าวประกาศใครนะว่าอีใบเฟิร์นเป็นโบเด็กมึงพี่อายคน
เอ้าผีเธอว่าได้บ้างอะ
อืมไม่อ่ะ
เธอนี่นะอยู่บ้านบ้านกระโหลกกับข้าวในตู้ก็ไม่มีสักนิด
โอ้ธรรมดาคนมันโสดอ่ะไม่มีใครดูเลย
แต่ตอนนี้ไม่โสดแล้วนะเดี๋ยวใบเฟิร์นดับบ้านทำกับข้าวเอง
อุ้ยเป็นในบ้านดีๆจังนี่นะคนเคยมีประสบการณ์ แล้วซึมไปแล้วก็เล่นโย
อืมเดี๋ยวใบเฟิร์นไปทำกับข้าวก่อนนะ
ครับ นี่ ไอ้เอ้ากูหาเจอ
โบ้เด็กมึงหน้ากุนๆนะมันเกิดดีนะนี่กูนั่งนึกอยู่บักเติมเลย อ๋อ ใช่โบเด็กกอยโอ้ไม่อ่ะ
อ๋อพี่โอเคยเป็นแฟนเก่าแต่คุยกันได้ไม่นานค่ะ
อ๋อมันเนอะว่าได้เข้าไอ้โอป้าเป็นจริงไหมอ่ะ
เดี๋ยวมึงไปท่ามาได้อดีตวะกูสนใจแต่ปัจจุบันนี่ใจมันเคยเป็นแฟนก็เคยกระชังมันเลยแต่วันนี้เป็นเมียกูเข้าใจไหมมึงจะมึงแรงเลยกูต่อยปากไงนะ
เฮ้ยปกปกดัดที่นะมึงนะ
ไปไปคนไปสบายวะอารมณ์
แกไปน้อยอยู่ มึงกูเจอ โบเด็กกอยโอ้
อันนี้เชื่อไปเดียวนี่ใครว่าเมียไหมมัน
ไอ้ตัวที่ชื่อใบฟื้นนั่นที่พวกเด็กก้อยโอ้อันนี้ที่เขาว่าร่อยพวก
อ๋อโปรเดียวรอบบางก่อนนะ
เฮ้ยอย่าเก็บเลยหนังเล่นเกมเบื่อก่อนดิ
เกมได้ไหม
เกมสวรรค์แปดเก้าเว้ยเกมเมียเล่นเป็นปั่นเกมเต็มโบนัสกะหมานี่แจ็คพอตอย่างแตกดีเลยสมัครกะหายเลยมึงเขียนไลน์ไปเลย S S W A แปดเก้าเมียนำหน้ากันนั่นมึงลองไปลองเล่นนะนี่ได้ตั้งใจกัน
งั้นกูลองเปิดในกูรอบบางก่อนนะ
มึงมึงไม่อยู่เล่นเผื่อนกูก่อนนะ
งุดงิดระติเด็กกี้แจ็คนั่นแรกเปิดปืน
โกรธไหมที่น้องมีอดีตที่มาก
เอ้เธอเธอไปสนใจแล้วนั่นอดีตอันนี้ปัจจุบันเว้ย
ขอบคุณนะที่เข้าใจและปกป้องน้อง
เปล่า
ไปกินข้าวกันไปน้องทำกับข้าวไว้หมดแล้ว
ฮ่าไม่อยากกินข้าวอ่ะอยากกินเองมากกว่า
อืมไอ้บ้า
เร็ว
แต่ใบเฟิร์นลืมไปว่าผู้ชายแรกๆอะไรมันก็ดี สร้างภาพมายาสวยหรูให้ผู้หญิงเชื่อในตัวมัน แต่พอนานๆไปสันดานที่แท้จริงมันก็ออกมา
แต่จริงน้องเสื้อไหนเป็นนะ
เฮ้ยโอ๊ยไอ้มึงเปิ้ล
ผู้หญิงคนนี้ใช่ไหมที่มึงยังคุยอยู่ทุกคืน
มึงมาไหนปืนกูหนวมึงล็อกบานมาเลย
กูสงสัยมานานแล้วมึงทำแบบนี้ได้ปะวะ เออมึงทำแบบนี้ได้ปะวะ
เฮ้ยพ่อแต่ที่มึงอ่ะมึงยังเคยมีพวกเป็นจิ๊บเป็นรอยเลยแล้วกูข้อแค่มีกิ๊กแค่คนเดียวเจอไม่ได้
กูบอกให้นะกูขอบไข่กูขอบทีคนกูจริงจังกูสื่อสัตย์ตลอดแต่ไอ้คนที่กูได้ใช้ยาวอ่ะใบเฟิร์นร้อยพวกกับผมกูขบผู้ชายแบบมึงนี่แหละ
ได้มาเชียร์เม็ดเลยแล้วและคนเข้แปะวันนี้เข้มาเฮ้ยบอยอยู่ไหนวะ
นี่มึงทำไร มึงเล่นยาเหรอเอามานี่พ่อกันที่
ไม่ควรมากู
มึงนี่นะกูกินน้ำต้มหรอกมึงไปด่าตั้งในวงนะมึงตามกูนะ มึงมึงนี่
แต่ตอนกูมีร้อยผัวถ้ากูเจอผู้ชายชัวร์ๆกูจะหาผู้ชายดีๆจนเจอใครอีนินทาใครอีแรงออกใบเฟิร์นร้อยผัวกูก็ไม่สนคนนี้อยู่กูกูจะไม่ทนกับผู้ชายชัวร์ๆไปตลอดชีวิตไหม
มึงเล่นจบเลยจ้ะ
อืม
ไป
อีเบงไฟ
น้อง จบเรื่องเลยผีกับเพื่อนที่แล้ว มาจัดกันโต้เลย
บอกกูว่าไม่มีเมียไม่ได้ในสันดาน
โอ้ โหดเอ้ย